เหมือนแต่ก่อนตาเลี้ยงหมูเนาะ
ครับ
ตาก็เลี้ยงทรงเดชอยู่แต่ในคอกไม่ต้องสนใจทุกวันตาเริ่มมีแล้วนั่น
ครับผม
เนี่ยเมื่อวานก็ออกอีกตัวหนึ่งแม่หนึ่ง
ตาพาไปดูได้ไหม
ได้ไป
โอเคเดี๋ยวไปดูหมูคุณตานะครับผม
เนี่ย
ต้องบอกว่าคุณตาวิเชียรเนี่ยเลี้ยงอะไรก็เกิดหมดนะครับ นี่อันนี้คุณตากำลังใส่อาหารปลานะครับผม
ปลามันเริ่มเกิดแล้วตัวลูกใหม่ตัวใหญ่ตัวเล็กโว้เยอะจน
ครับ นี่
ไอตัวน้อยเกิดมาเดี๋ยวเขาดูโตมันก็เต็มสระแหละ
อันนี้ดุกใหญ่ดุกเล็กตาเนี่ย
อันนี้ปลานิล
ปลานิล อาหารปลานิลเลย
ปลานิลกลาง
ปลานิลกลาง
ไปตรงมัดงั้นวัวกิน
อ่ะ ให้ผมยกให้ไหม
ไม่ต้องงอนี่มันจะไปนั่งกันเลยไป
นี่ ไป
มา
ผมเดินตามหลังครับ
เนี่ย
ชิวๆครับวันนี้ นี่คือคนอายุ70 กว่าปีนะครับผม
กูจะไปแก่อะไร ยังหนุ่มอยู่
นี่เท่
เรายังไปท้อมัน
ครับ คุณตาก็พูดเป็นประจำนะครับผมเราก็ไม่ได้เกิดมาในครอบครัวที่รวยอะไร
โว้นี่ แต่ก่อนที่ตรงนี้ก็มีที่ไหนเป็นที่เขา
ครับ
เราคนจีนให้เขาซื้อแล้วเราก็ซื้อต่อจากเขาอ่ะเนี่ยตาจะตัดให้วัวแหละ
นี่ตัดไปแล้วรอบหนึ่งใช่ไหม
แล้วมันเกิดมาอีก
โอ้สูงมากครับ
เป็นไงวัวกินดีจ้ะ
ต้นอะไรนะตาใบปอบ่
ใบปอเนี่ยถ้าอยู่ใกล้เมืองอ่ะคนจีนชอบกินกับข้าวต้มอ่ะ
ครับ
ที่เขาผัด ใส่เกลือก็ กินกับข้าวต้มแหละ
ครับ นี่ คอกหมูเก่านะครับ
ไม่ได้กิน
เลี้ยงให้กินแต่ผักด้วย <laughs> แน่นอนนะนี่9 ตัว
9 ตัวตัวเมีย4ตัวผู้5
เฮ้ยกำลังน่ารักเลยครับ คุณตานี่เลี้ยงหมูง่ายๆเลยครับผม
ก็ดูดิไม่เห็นต้องทับลูกทับเต้าเลยมันนอนของมันเองเนี่ยได้คืนหนึ่งแล้ว
ได้คืนหนึ่งแล้ว
ครับ
รอดทุกตัว
ก็นี่4 5นี่
ครับ
9ดูเสมอกันเปรียบเลย
ครับผมเสมอกันเปรียบเลย
ไอ้ขี้ไม่ไหลลูกหมูธรรมดาขี้ไหลแฉะแฉะไอ้พวกนี้แห้งพึ่งเลย
ครับผม ครับผม
ดู ลูกหมูแข็งแรงไง ก็ดูดิ ไอ้ เนี่ยตาก็ให้กินกินดีมีชัยนี่แหละ
ครับผม
ก็ดูลูกหมูก็เสมอกันเปรียบเลย
ครับผม
แต่ตอนนี้ ช่วงนี้แถวสุพรรณ ไอ้วัวเป็นลำปีเยอะ
ครับ
เขาโทรมาจนขอเบอร์จากตานะ
อ๋อกินดีมีชัย
ลองโทรไปถามมีกินดีมีชัยได้คนซื้อเยอะเนี่ย
ครับผม
แถวบ้านเรา ก็ซื้อเยอะนะ
ครับ
เมื่อวานก่อนนู่นแถวอะไรชุมแพ
ครับผม
แถวศรีสะเกษ แถว ร้อยเอ็ด โทรมาเมื่อเช้าโทรมาจากศรีสะเกษ ขอเบอร์ไอ้กินดีมีชัยนี่แหละ
แข็งแรงทุกตัวเลยใช่ไหมครับตานี่
สู้เสมอกันเปรียบเลย
ครับผม
นั่น คืนเดียว
ครับ
นี่
โอ้แข็งแรงมากเลย
ดู
ฝั่งนู้นกำลังหลับอยู่เลยครับผม
อ๋อก็ลูกหมูอย่างนี้แหละนิสัยมันอ่ะ
ครับ
นอนหลับอุ้มเดินยังไม่รู้สึกเลย
เป้าหมายของคุณตากี่ตัวครับหมู
ก็ตาว่าจะเลี้ยงกัน30แม่นี่คอยดู
เลี้ยงแบบธรรมชาตินะครับผม
อ๋อนี่
กินผักกินรำนะครับผมสุดยอดเลย
นี่
ผมมีเรื่องถามตาไม่ใช่ตาว่ายน้ำไม่เป็นบ่
ตาว่ายไม่เป็น
<laughs>
แต่ตาทำล้อรถยนต์ และเดี๋ยว นี่ตามีวิธีด้วย
นี่
นี่ นี่ดูดิ
วิถีบ้านๆครับผมสุดยอด
ก็นี่ ต้องเอามาไว้ให้แห้งก่อนไม่งั้นคอกแฉะ
นี่ ครับผม
นี่
นี่
ดู
กินอย่างนี้แหละครับผมหมูคุณตา
กินอย่างนี้เย็นก็ให้รำมือหนึ่ง
อันนี้เดี๋ยวก็เป็นแม่พันธุ์ได้แล้วครับผมชุดนี้
ก็เนี่ย ธันวานี่ก็ทับแล้ว
ครับผม
ถ้าไม่ได้ทับก็มกรา
สุดยอด
มันก็จะออกเมษาเนาะ
ครับ
ตาก็จะได้ลูกหมูเป็นร้อยอ่ะ
นี่
ก็แม่นี่ออกของแม่นะ นี่
เลี้ยงหมูแบบประหยัดต้นทุนสุดๆเลยครับผม
ก็นี่ดูวิธีตานี่
<laughs> นี่
ตาก็เอามาขึ้นมา
ครับผมเลยอย่างชอบเลยครับผม
นี่
ตาไหวไหม
ไว้ตาก็ยาวเยอะสิ
<laughs>
นี่ ตาทำอย่างนี้ตอนนี้ตามีวิธีใหม่แล้วเนี่ย
นี่ผมให้ดูห่วงยางคุณตาว่ายน้ำไม่เป็นนะครับผมต้องบอกอย่างนี้
เอาว่าตาทำยังไงรู้ไหม
นี่
เดี๋ยวตาเอามันขึ้นมา
ไม่ใช่อะไรครับผมกลัวตาตกน้ำนะครับผม <laughs> เดี๋ยวไม่มีลูกหลานอยู่ด้วยนะ
เออ
นี่ ตาไม่ต้องลงก็ได้
เดี๋ยวนี่ตาทำอย่างนี้ เอาว่าลงยังไงรู้ไหม
เดี๋ยวให้ดูครับ นี่
นี่ ตาก็ ตาอย่าไปตัดเนาะ
ครับ
ตาก็แก้อย่างนี้ สมมติเนาะ นี่
<laughs> นี่สาธิตใช่ไหม
นี่
<laughs> แน่นอน
เพราะตากลัวกลับมาไม่ได้ตาก็ผูกกระเสาไว้
ครับ
แล้วถึงมันจะหลุดยังไง ตาก็ไม่จม
ครับผม
ก็มันมีห่วงล้อนี่แล้วอ่ะ
นี่
นี่
อันนี้ตาจะลงจริงบ่
เดี๋ยวตาจะทำให้ดู
โอ้
นี่
ใส่กางเกงขากระบอกเหมือนวัยรุ่นเลย
ของพวกนี้มันเบาดีมันหลวม
นี่ครับผม นี่
และตาก็แล้วก็มันจะจมอะไร
ไม่เป็นไรครับผมอยู่
นี่จมยังไงมันจะอยู่ในนี่นี่
นี่
นี่แต่ตาก็ทำอย่างนี้นี่
ครับ ทำแบบนี้ประจำ นี่ครับผมเป้าหมายหมู100 ตัวนะครับผม เลี้ยงแบบหมูอินทรีย์นะครับ
มัดมันหลวมไป
ครับ
นี่ตาก็ทำอย่างนี้
อันนี้แค่การสาธิตนะครับผม นี่ น่ะ ไปแล้วครับ <laughs> ให้ผมดึงกลับไหมตา
ไม่ต้องดื้อ
<laughs>
เนี่ยตรงมันไอ้ขอบนี่มันเนี่ยนั่น
ครับ ไปแล้วไปแล้ว นี่ครับเชือกก็จะมัดไว้กับเสาเนี่ยนะครับผม
ถ้าจะกลับก็
ครับ
นี่ตาก็ทำอย่างนี้
นี่ดึงกลับแบบนี้ นี่
นี่ อย่างนี้ก็ได้เลยนี่
ครับผมนี่
นั่น ทำไม เนี่ยตัดจะเอาเยอะแค่ไหนล่ะ
ครับ
เห็นไหมชึบนี่
FC เคยฟังเรื่องเล่าคุณตาที่คุณตาตกเรือมาแล้วนะครับผม
โอ้ตก
อยากให้คุณตาย้อนสักหน่อยว่าคุณตาว่ายน้ำไม่เป็นแล้วรอดมาได้ยังไงครับ
เอ้าตาก็เทน้ำกับไอ้กระลอนน้ำมันน่ะ
เกาะอยู่อย่างนั้นเลย
เทให้หมด
ครับ
ตา พอเทตาก็นั่งบนกระลอนคนละสองลูกสองลูกเนาะ
ครับ
ไอ้เพื่อนก็ยืนเกาะกระลอนข้างล่าง
เพื่อนที่อะไรที่รอด
ชื่อไอ้รอดเจอกันเลย
ครับผม
แต่นี่เสื้อผ้าน้ำมันเค็มมันขาดหมด
แช่อยู่กี่วันครับ
โอ้ตั้งก็เที่ยงคืนไปถึงเที่ยงวันน่ะตาถ้าตาลงข้างล่างตาว่ายน้ำไม่เป็นจม
ครับ
เขาประคองกระลอนตาก็นั่งบนกระลอน
นี่
คลื่นมันซัดที4 เมตรนู่น
โอ้ครับผม
4-5 เมตรนู่น เขาถามว่าเรือจมตรงไหนตาไม่รู้หรอกแต่จำน้ำมันเป็นน้ำทะเลเนาะ
ครับ ครับ โอเคประมาณนี้นะครับผม
จำได้แต่เที่ยงคืน
นี่หมาคุณตาก็กลับมาแล้วนะครับผมนี่ลูกหมา
มันออกไปกิน
กลับมาเข้าคอกแล้ว ออกไปกินหญ้าFC รอชมได้เลย ช่วงวัวปล่อยทุ่งนะครับผมเดี๋ยวคุณตาจะปล่อยวัวแล้วก็ขี่ม้าให้ดูอีกครั้งนะครับผม
นั่นไปเดินไปดูปลาตาที่
วันนี้ก็ขอบคุณคุณตาครับผม
อย่าแก้มาครับผม
ครับขอบคุณคุณตาครับ
เดี๋ยว แก้มา